สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาพี่ๆน้อง FC นะครับ มาดูเบื้องหลังการ ถ่ายทำนะครับ การถ่ายทอดสดนะ ใน การแสดงหมอลำซิ่งนะครับ แสดงสดนะครับผม จาก ทีมงานวัชรพรสมสุขนะครับ อาจารย์ขุนพลต้นแก้วนะครับผม แล้วก็ เวทีเครื่องเสียงโดยอุบลสายันซาวนะครับ ทีมงาน หน่วยที่3นะครับผมของ พี่จันนะฮะ จาก บ้าน จิก นะครับ บ้านจิกตำบลอ่างศิลาอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ส่วนคณะหมอลำผู้ที่มาร้องมาลำนะครับ ให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันอยู่ณขณะนี้ก็คืออาจารย์วัชรพรสมสุข และก็อาจารย์ขุนพลต้นแก้วนะครับผม กับน้องๆทีมงานแดนเซอร์คือโสแดนนะฮะ แล้วก็ทีมงานอาจารย์นักดนตรีนะครับ จากอำเภอเดชอุดมนะฮะ นี่ครับเป็นเบื้องหลังนะฮะเบื้องหลังพามาดูเบื้องหลังครับ ถ้าใครที่ เข้ามาดูแล้วนะครับ อยากจะเข้าไปดู ในช่องสด
เสียงตบมือดังๆเป็นกำลังใจให้ทีมงานแดนเซอร์และอาจารย์นักดนตรี
ของทีมงานมอนิเตอร์ก็คือเข้าไปดูได้ที่ช่องบลูนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับและขอบคุณครับช่วงแรกนำพาทุกท่านมาพบกับช่วงคอนเสิร์ตครับ
บูออดิโอนะสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับพี่ๆน้อง FC ก็
ต้อนรับการมาของพระเอกหนุ่มประจำทีมงานหนุ่มน้อยหน้ามนประพลต้นแก้ว
เข้าไปติดตามน้องเขาได้นะครับ ทีมงานผู้ตัดต่อผู้อยู่เบื้องหลังการถ่ายทำ นะครับ ของเสียบูครับเรียกกันง่ายๆเนาะ ทีมงานบูออดิโอนะครับผม นี่ฮะ อันนี้เราก็เริ่มทำการแสดงแล้วนะครับ
สวัสดีพี่น้องครับ
ผมก็พาพี่ๆน้องๆมาดูเบื้องหลังนะครับ การ
เดินไปครับเอาไหมเอาเปล่า
มิ่งงานโปรเจกต์งานนะครับ ของ ทีมงานนะครับผม
เอาฮันนี่เอาอย่างเอาบอกขนมไปนอกขึ้นมาด้วยเท่านั้นมากับเท่านั้น เท่านั้นเรามีแฟนเราไปมีเราไปเรามีแฟนเราไปเอาไว้คนรอสบายเอาบอกมันบอกเอาไหมเอาเปล่าพี่ก็หาสุขงามอาลา โยบ้านพี่เป็นอาอ่อนซ้อนสาวเห็นตะไคร้ละอ่อนเห็นแล้วน้องที่ขอดมเบื้องก่อนเห็นแต่น้องที่ขอดมเบื้องก่อนเดียวนี่งามบาลามีแฟนเราไปมีละบาลามีแฟนเราไปมีละบาลามีแฟนเราไปเอาไหมคนรอสบายเอาได้บ่ละอังเอามาน้องเอามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะมาขึ้นรถไฟเยี่ยวเยี่ยวพี่จะมาขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องที่วันนี้สองพี่ที่มาไปเที่ยวหาน้องคนเดียวพอเดี๋ยวสิงกันได้เดี๋ยวใจ เป็นแน่นอนนั่นละนาวิโรในลีดา นาวิโรในลี นะพี่ขอสัญญาจริงที่พี่ขอสัญญา จริง พิเศษพิเศษสายโยกด้วยนะจ๊ะ เอาฮันเอายังเอาบอกขนมไปนอขึ้นมาสวยเท่านั้นมาเท่านั้นน้องเท่านั้นเรามีแฟนเราไปมีเราไปเรามีแฟนเราไปเอาไหมคนรอสบายเอาบอกมาบอกเอาไหมเอาเปล่าผิวฟ้าขาหน้าสูงยาวอาดลาดฟ้าทั่วไปที่เป็นเอาอ่อนซ้อนสบายเห็นต่างอย่างเราอ่อนเห็นแต่น้องสีก่อนเบื้องก่อนเพียงแต่น้องสีก่อนเบื้องก่อนเดียวนี้งามกันเรามีแฟนเราไปมีเราไปเรามีแฟนเราไปมีเราไปเรามีแฟนเราไปเอาไหมคนรอสบายเอาใดบ่ละนะเอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะมาขึ้นรถไฟยกยกพี่จะมาขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไม่บางกอกพี่ไม่ประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิว่าในสมองพี่จะมาไปเที่ยวรักน้องคนเดียวพอเดียวใส่กาได้ได้ใจนาพี่น้องได้จีนะพี่ขอสัญญาจริงที่พี่ขอสัญญา จริง แท้ เจ้าหลงคารม
ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
เขาแล้วตุ้มเป่า เพื่อทางสาวเขาโอ้ยมาเจ้าอีนี่ สวยเซ็กซี่ขยี้สายตาเรื่องเจ้าจาช่างโดนใจดี
ตอนนี้กล้องของทีมงานมอนิเตอร์ก็อยู่ตรงนู้นตัวหนึ่ง
ยามโยกย้าย ช่างเย้ายวนดีเพื่อทางทุกที
นะครับ อยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ตรงนี้สองนะครับ
ที่เธอ ไว้ใจ
ตอนนี้ก็คุมมอนิเตอร์ก็จะเป็น
ใสๆเข้าไปซุ่มแนมเบิ่งออกน้องน้อง
น้องบูมครับน้องบูม ดูแล ระบบ
แล้วอดบ่ไหว
มอนิเตอร์ทั้งหมดนะครับ
อยู่ใกล้นิด แนบชิดเนื้อใน หากไม่มีใคร
อันนี้มือมิ
ในใจขอ
กสายันเศร้าครับนี่
ขอบคุณครับ
<laughs>
มองแล้วเจ็บเบิดเธอละ
ฝากไว้น้ำครับผมครับสายันเศร้าหน่วยงานที่3นะครับผม
หัวใจละมา เธอไม่เลีย มาหลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรองเล่นเชิงให้ร้อง
นะครับ ถ้าเกิด อยากจะจ้างนะครับอยากจะจ้าง
ร้องใจตา
ทีมงานนะครับ ทีมงานหน่วย 3นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับผม
ขอบคุณบัตรสมัครด้วยนะครับ เพื่อนักการก็ได้ว่าที่สาวครับ
เดี๋ยวสายันซาวเราจัดให้นะฮะ กับเครื่องเสียงแน่นๆนะครับผม ซึ่งเป็น เวทีดนตรีที่หลายๆพื้นที่ยอมรับในระบบเครื่องเสียงนะครับ
บ่ได้ บอกจากใจ รู้มา แค่ไรเลยถูกใจแต่เจ้าหลงคารมเขาแล้วเต็มเป่า
รับรองว่าถ้าจ้างไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับผม
เพื่อทางสาวเขาโอ้ยมันเจ้าเย่ สวยเซ็กซี่
ฮะ
กล้องละเกือบแสนเลยกล้อง
ไก่สายตา
ไม่
ยามเช้าวาจาช่างโดนใจดี
เฉพาะกล้องสองตัวซื้อรถได้คันหนึ่ง
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ยามโยกกาย
พอเอาสองตัวนี่ซื้อรถได้คันหนึ่ง
ก็ดูยนดีแพ้ทางทุกที ที่เจอวัน
ระบบ ยิ่งเขามาหาจอหลัก
ภาพคมชัดขนาดได้เว้ย
ครับ
แก้มใสๆอย่าเข้าไปสูดแนมเบิ่งมองโน้นโน้นแล้วอดบ่ไหว
นี่ครับ แน่นอนวะ
อยู่ใกล้นิด เนื้อชิดเนื้อใน หากไม่มีใคร ในใจขอจอ
ก็แน่นอนอาจจะมีโอกาสได้เจอกันเรื่อยๆ
มองแล้วเชื่อ แบบเธอละหัวใจละเมอเธอไม่เมียงมองมาหลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรองเล่นเชิงให้ร้องรุ่นน้องใส่ละลา มาหลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรองเล่นเชิงให้ร้อง
สามารถดึงภาพแยกออกไปเรื่อยๆอ่ะ
รุ่นน้อง ใส่ละลา
นะ
ช่วงนี้พบเจอกับนักร้องสาวสวยประจำทีมงานครับ
มาแล้วครับน้องเปรี้ยวพักลักดาไหทองคำครับผม
โสดมาอยู่ตั้งแต่นาน เมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพลอบ่เอาเด้อแบบนั้นสินอกใจเมียเศร้าเด้อนะ มันสิเป็นเองกา คนสิว่านินทา หล่อสมในโลกป้าเมียมาเลยเอาใจฟังใจฟังลับลับลาลาน้องละมามันจ้าอย่ามาคบสอนมันไปตามเธอ
เด่นเลยเนาะนะวันเนาะ
อยากได้พี่มาเรียกพี่มาเลยสิห้าห้าสิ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 ได้เลย
เด่นเลยอ่ะ
ฟังไปฟังเมียมา สวัสดีเพื่อนเพื่อนนะคะพี่จะอย่าหาทำจังสิ
<laughs>
พี่จะอย่าหาทำจังสิมาอีเลียบ่มีคนเมามาแค่ปากคุยว่าก็กินอีพกอา ใจสิแน่บ่นอ อย่าเห็นบ่ละเขาขอเอาไว้ ถ้ามีใจให้เขาตาม ป้าเมียมาเลย
จัดไปแบบมันๆนะครับ
ฟ้าฟ้าเมียมา เลยเด้อเด้อ ขอบคุณนะคะ สวัสดีพี่กิฟต์วันนิสาจันเมืองด้วยนะคะ ขอเสียงคนที่อกหักไม่กล้าบอกผัวดังๆหน่อยเลย ลอยไม้ ลำไม้พึ่งคือจะมามีตีเอาไว้พนหัวเรือแอบรักคนอื่น พ่ายแพ้และรักผัวเพื่อนามือ
อันนี้เราถ่ายผ่านจอมอนิเตอร์นะครับ
ทุกซอกทุกทาง อาบลูกกาแฟหัวใจก็เต้นไรบางคนลอง มากดหัวใจออกไปส่องเฟ หัวใจสลายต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 ายคนล่อมีแฟนแล้ว อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวกลัวต้องมาลองตีต้องตีต้องตีหัวใจมันช้า แต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนละรักคนละรักคนละแต่ผัวที่มีดก็คือมีดก็คือมีดก็เลยไม่ขอรักใคร แต่หัวใครใส่มาลอกกับผัวช้า อยากบอกให้รู้ไม่ได้อาจจะเจอในสักดันแต่ผัวชอบปันมันดาเอา อันซ้อนผู้สาวซ้ำหน่อยเด้เนาะ วันนี้ไม่ใช่เพลิดเพลินการดนตรีนะคะเป็นเพลิดเพลินเหล้าขาวใช่ไหมคะ เอาดูกาแฟ หัวใจก็เต้นใครบางคนลอง มากดหัวใจพอไปต้องเฟ หัวใจสลายมือตาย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 คนล่อมีแฟนแล้ว ออกหักไม่กล้ามาผัวไม่กล้ามาผัวไม่กล้ามาผัวกลัวตั้งตายตีตั้งตีตั้งตีหัวใจมันชา
เออ
แต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนละรักคนละ ขอบคุณค่ะ
แม่นนี่ละสมัยอาเราลองใหม่ๆโทนเสียงเดียวกันเลย
อาเด้อ
แม่นครับสมัยเราออกอัลบั้มอ่ะ เสียงแบบนี้เลยอ่ะ
ขอบคุณป้าป๋าสารคามนะคะ
จนผมหลงเสียงว่างันนี่
ละนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากบอกพี่ๆน้อง FC เพียงเท่านี้ก่อน นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
กางเกงลีวายซื้อมาแต่สักแค่นอ